สัญลักษณ์ของเมืองปทุมธานีนะคะ ก็ต้องมีบัวนะคะ แอ่งอ่างบัวเป็นสัญลักษณ์นะคะนี่นะคะ ป้ายนะคะ ปทุมธานีไปทางไหนก็ต้องเจอบัวนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ทราบว่าจะมีงานอะไรนะคะ มีกางเต็นท์ไว้หรือว่ามีไปแล้ว <laughs> ก็ สวนหลวงร.9นะคะ เทศบาลเมืองปทุมธานีนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศนะคะ โดยรอบ เดี๋ยวเมย์ก็จะเดินถึงด้านนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขากลับอาจจะ เส้นกลางกลับมาเลยนะคะ เพราะด้านนู้นอากาศร้อนมาก เพราะว่าเขาตัดต้นไม้ออกมาติดบ้านเรือนประชาชนนะคะ อันนี้เมย์มาตลาดสดแล้วนะคะ มาเดินตลาดสดกับริมน้ำแล้วก็เลยแวะมาเดินที่สวนหลวงเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ แดด <laughs> ร้อนแล้วนะคะ สายแล้ว เพราะว่ามาทำธุระหลายอย่างนะคะเพื่อนๆค่ะก็ไหนๆมาแล้วเราก็มาเดินเพื่อสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็ทำคลิปไปด้วยนะคะได้ นี่หลายอย่างนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เสียงนกเสียงกาเสียงธรรมชาตินะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายก็ฝนตกทุกวันนะคะ เราหาทำคลิปได้ยากนะคะ มีโอกาสผ่านมาทำคลิปตรงไหนได้เราก็ต้องทำเก็บไว้นะคะนุ่นหอประภาคารนะคะ ภายในสวนหลวงนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ส่วนใหญ่คนก็จะมาเดินกันช่วงเย็นนะคะ กับวันหยุดราชการนะคะ เพราะว่าช่วงเช้าก็เป็นส่วนน้อย เพราะว่าก็ต้องทำงานกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ต้องทำงานกันนะคะ ด้านนี้ติดบ้านเรือนประชาชนเขาก็จะต้นไม้ที่ไปละบ้านบางทีเขาก็ร้องเรียนเนาะก็ต้องตัดออกนะคะ นั้นเมย์ลองถามเจ้าหน้าที่เขา เพราะว่าด้านนู้นต้นไม้แบบโค่นไปเยอะเลยต้นไม้ใหญ่ๆก็เลยถามเขานะคะเขาก็เลยบอกให้ฟัง ไปต่อนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปชมบรรยากาศรอบๆเลยนะคะ แพนกล้องไปรอบๆก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ กล้องไกลนิดนึงนะคะ เพราะว่าเมย์เดินนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดินเพื่อสุขภาพด้วยกันนะคะ เพื่อนๆชมบรรยากาศไปด้วยนะคะ เดินไปด้วยนะเพื่อนๆค่ะ ถึงแม้จะสายแต่ว่าโอ้ลมโยกนะคะลมโยกนะคะสงสัยจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะดูนะคะเพื่อนๆค่ะลมพลิ้วเลยนะคะ ดูกิ่งไม้นะคะเพื่อนๆ <laughs> สดชื่นนะคะเพื่อนๆ <laughs> สดชื่นมากๆเลย ให้โล่งปอดนะคะโล่งปอด เพราะว่าในหมู่บ้านเมย์ก็ <laughs> เนาะมันก็คือหมู่บ้านอะนะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ก็เมนกลางก็พวกช่างพวกคนดูแลมาทำความสะอาดแล้วก็ตกแต่งสวนก็อยู่ตามศาลานะคะ พักร่มกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เมื่อก่อนเมย์เคยมาช่วงเย็นช่วงนี้ก็ไม่สะดวกเนาะตั้งแต่ทำช่อง YouTube นี่ไม่ค่อยมีเวลานะคะไหนจะทำ YouTube ด้วยนะคะทำช่องฟ้าด้วยแล้วก็ TikTok ก็เริ่มเข้าไป แบบ เก็บ เขาเรียกเก็บ ผู้ติดตามนะคะเพื่อที่ครบ1,000แล้วเราถึงจะไลฟ์นะคะก็ ไปไลฟ์ขายของก็ได้หรือว่าไลฟ์ร้องเพลงแบบแลกของขวัญอะไรพวกนั้นได้นะคะ ก็เราแบบ early จากงานแล้วอะเนาะได้ทำอะไรว่างๆก็ทำไปนะคะเพื่อนๆค่ะดีกว่าหายใจทิ้งนะกินเงินลูกหลานไปวันๆว้าว ค่ะ นกอะไรนะคะเนี่ยมองเห็นไหมคะเดี๋ยวนะ จะเห็นไหมเนี่ย ใช่นกไหมอะ เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆจะจับยังไงนะ นี่ได้แล้ว นกอะไรไม่ทราบ ไม่รู้นกอะไรนะคะเพื่อนๆบินไปแล้วค่ะบินไปแล้ว <chuckles> บินไปแล้วนะคะ ตอนแรกเมย์คิดว่าเป็นใบไม้นะคะเพื่อนๆค่ะเห็นกระดุกกระดุกกระดุกนะคะ ก็เลยแบบไม่ได้สนใจ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆรีบเดินนะคะเพราะว่า รีบมา มีภารกิจที่บ้านด้วยนะคะสายแล้วก็เดี๋ยว รีบเดินก่อน พอไหนๆเข้าเมืองมาแล้วนะคะก็ มาเดินรอบสวนสุขภาพ กันหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะวันนี้ก็ไม่ได้ออกมาข้างนอกแล้วก็ไม่ได้ปั่นจักรยานนะคะออกมาแต่เช้าเลย ก็มาหลายที่ ก็ แวะเดิน ออกกำลังกายไปด้วยเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ร่มรื่นนะคะต้นไม้ ขนาดแดดออกแล้วนะคะช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ6 โมงนะคะเปิดประตูมาแดดจ้า เพราะว่าบ้านเมย์ก็จะเปิดประตูแบบ ให้ลูกไปทำงานนะเมย์จะลงมาทำอะไรต่ออะไรอาบน้ำอาบท่าให้เสร็จแล้วถึงจะเปิดบ้านนะคะ เพราะว่ามันอยู่ติดถนนนะเนาะ อันตรายเปิดบ้านบางทีเราเข้าห้องน้ำหรือว่าเข้าไปทำภารกิจอะไรในบ้านอย่างเงี้ย เปิดเข้ามาของหาย บ้านเพื่อนเมย์อะ <chuckles> กระเป๋าตังวางไว้บนโต๊ะนะคะแล้วก็ไม่ได้ล็อกบ้านนะคะก็คงเข้าไปอาบน้ำนี่แหละมาเอากระเป๋าตังไปแล้วก็บ้านเพื่อนลูกชายนะแถวคลอง ปทุมธานีอะซื้อรถมาใหม่เลยนะคะ เรียนจบปริญญามาแม่เขาก็ซื้อรถให้ป้ายแดงก็ยังไม่ได้ทำประกันเลยนะคะ จริงๆเขาจะ เขามาเอาอะไรนะ โน้ตบุ๊กอะไรต่ออะไรอยู่บนโต๊ะไง อ๋อป๊าดเลยได้รถไปเลยนะคะ ได้รถยนต์ไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แทนที่จะได้โน้ตบุ๊กไปอย่างเดียว ป้ายแดงเลยนะคะ พอประกันอะไรก็ยังไม่ได้ทำเลยนะคะ ประกันภัยอะไรก็ยังไม่ได้ทำเลย แบบโอ้ยเดี๋ยวนี้นะคะ ภัยต้องระวังเลยนะคะ แบบ โจรขโมยแบบ ชุกชุมมากๆเลย โอ้โฮลมเย็นนะคะเพื่อนๆค่ะดูนะคะ ดูต้นไม้นะคะลมเย็นมากๆเลยนะคะ ขนาดแดดก็ส่องแต่ว่าลมพัดเย็นชื่นใจมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็คงทำคลิปไม่ยาวมากนะคะเพื่อนๆค่ะทำคลิปแบบ <laughs> พอสังเขปนะ แต่ว่าเมย์จะเดินแต่ว่าตัดต่อคลิปเอานะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆจะได้ชมกันไม่เบื่อนะคะเพราะว่า เนาะก็ไม่รู้จะไป เดินไปหาทำที่ไหนกันก็ซ้ำๆซ้ำๆนี่แหละนะคะวนๆอ๋อ วนๆกันอยู่นู่นนะพอแดดออกนะคะพอแดดแรงนี่ต้นไม้น่าสงสารนะคะดอกไม้เฉาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เนาะ ขนาดฝนก็ตกบ่อยนะคะดอกไม้ยังแบบ เฉาขนาดนี้นะคะ บรรยากาศธรรมชาติ สวนหย่อมนะคะเพื่อนๆค่ะ มีดอกไม้สวยนะคะ ก็ ลัดชม แป๊บหนึ่ง <laughs> ตกตะลุกนะคะเพื่อนๆค่ะ กระชักกระช่อนหน่อยนะคะเพื่อนๆ <laughs> นี่ ก็แดดร้อนนะคะแดดร้อนมากๆเลยช่วงนี้นะคะอาจจะย้อนแสงแบบมองไม่ค่อยชัดหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ เนาะ ไปจ้าเพื่อนๆค่ะไปเดิน เลาะกันนะคะที่ร่มๆ ค่ะ ก็ยังมีคนเดินบ้างประปรายนะคะเพื่อนๆค่ะ มีคนเดินอยู่ ว้าว เข้าร่มเข้าร่มนะคะ วันนี้ยังไม่เห็นน้องกระรอกเลยนะคะเพื่อนๆคราวที่แล้วเข้ามาเจอแบบหน้าด่านเลยนะคะเพื่อนๆค่ะต้องตัดคลิป <laughs> ต้องตัดคลิปลงส่องน้องกระรอกก่อนนะคะ วันนี้เงียบนะคะวันนี้เงียบ เงียบ เงียบมาก ก็มีคนมาถ่ายทำภาพยนตร์ตลอดนะคะ มีศาลาเป็นช่วงๆช่วงๆไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ศาลานั่งพักนะคะ บางคนก็เอาข้าวเข้ามากินแบบบรรยากาศกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็จะส่ายไปรอบๆให้ดูก่อนเพราะว่าเมย์จะไม่ได้ลงคลิปยาวๆให้เพื่อนๆชมนะคะ ก็เลยแพนกล้องแบบ ให้เห็นบริเวณรอบๆนะคะ นี่นะคะเขามาถ่ายทำภาพยนตร์กันนะคะเพื่อนๆค่ะถ่ายหนังถ่ายละครก็เป็นบริษัทในหมู่บ้านเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ บริษัทในหมู่บ้าน ซูมให้ดูนะคะ ซูมให้ดูเพราะว่าเข้าไปถ่ายเขาใกล้ๆไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ซูมให้ดูนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆค่ะไปเดินต่อกันนะคะ ไปเดินต่อกันนี่นะคะ ก็ที่ออกกำลังกายก็จะตั้งเป็นจุดๆๆๆนะคะ ก็สามโคกฟิล์มเลฟเลิฟลี่ฟิล์มแล้วก็แบบก็เปลี่ยนชื่อหลายๆนั่นนะคะเพื่อนๆค่ะจะได้ไม่ รายได้ไม่สูงนะคะก็กระจายรายได้ไปตามชื่อพี่ๆน้องๆเนาะ ก็อยู่ในหมู่บ้านเอเมนะคะเพื่อนๆค่ะ ในหมู่บ้าน เดี๋ยวนี้เขานิยมทำหนังสั้นกันนะคะเพื่อนๆ แถบนี้จะร่มรื่นนะคะแต่แถบด้านนู้นแบบอีกด้านหนึ่งนี่ร้อนนะคะเพราะว่าเขาตัดต้นไม้ริมๆว้าวเจอน้องกระรอกนะคะเพื่อนๆค่ะ เจอน้องกระรอกนะคะ นี่เมื่อกี้เห็นน้องอยู่ตรงนี้ น้องอยู่โคนต้นไม้นี่ เห็นเปล่าคะเพื่อนๆจะเห็นน้องแบบแวบๆๆนะคะ เขาจะอยู่อีกด้านหนึ่งเขาจะอยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ ต้นอะไรไม่รู้นะคะด้านนี้ ขึ้นไปแล้วค่ะเพื่อน ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว ชมบรรยากาศในสวนสุขภาพกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้จะเป็นสวนหย่อม ต้นไม้สวยงามนะคะ อันนี้หอประภาคาร ไม่รู้ดอกอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะมีทั้งปีนะคะ เมย์มาทุกครั้งก็ได้เห็นนะคะเพื่อนๆค่ะ มัวแต่ส่องน้องกระรอกเพลินเลยนะคะเพื่อนๆค่ะไปต่ออีกหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ลมเย็นกำลังสบายเลยนะคะเพื่อนๆ แดดเริ่มไอ้นี่แล้วแถวนี้ก็ เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวนี่แล้วแต่ตรงช่วงมี ต้นไม้น้อยนะคะตรงต้นไม้น้อยมันก็จะแบบ ร้อนนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะแดดจะส่อง ตรงไหนที่มีต้นไม้เยอะก็จะร่มรื่น แหม ไปตัดคลิปกันใต้ร่มไม้ตรงด้านนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวเมย์จะเดินต่อนะคะก็ลงคลิปไม่ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเบื่อนะคะ <laughs> จะได้ไม่เบื่อกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เมย์ไหนๆมาแล้วก็เดินหน่อยนะคะเดิน นี่มาครบรอบตรงนี้ก็ เมื่อกี้ถ่ายอ้อมซูมมานะคะที่เขาถ่ายหนังกันนะคะตอนนี้ อยู่ใกล้นะคะอีกด้านหนึ่งนะคะมาอีกด้านหนึ่ง ก็กำลังถ่ายทำภาพยนตร์กันนะคะนี่นะคะ ด้านในนู้นนะคะร่มต้นไม้ด้านในนะคะ ไปต่อกันนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ชมของกันนะคะ ว้าย ตรงนี้เราก็จะไม่เข้าไปนะคะเดี๋ยว แบบ จะรบกวนน้องจะออกตรงไหนได้นะคะ ก็เดี๋ยวไปลัดนะคะไปลัดออกด้านนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปโค้งออกด้านนู้นนะคะ
นายเนี่ยนะ ไม่ได้อยากซื้อให้หรอกเว้ยแต่โดนฟ้าบังคับ
ว้าว
ยายนั่น
ว้าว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 
สงสัยเยอะ เอาไปเอาไปแล้วก็
อ๋อน้องๆถ่ายดังกันนะคะเพื่อนๆค่ะก็โอเคนะคะเพื่อนๆ <laughs> โอ้โฮฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ เมย์กราบขอบคุณล่วงหน้านะคะก็ไปหาเพื่อนๆช้าหน่อยนะคะช่วงนี้แล้วก็บางบ้านนะคะไปแล้วไม่ติดนะคะเพื่อนๆค่ะไม่รู้เป็นอะไรนะคะคอมเมนต์หลุดนะคะบางบ้านนะคะไป2รอบ3รอบเลยนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ยังไงก็ตามไปนะคะค่อยๆไปเพราะว่าโทรศัพท์เมย์ก็ เสียนะคะเพื่อนๆค่ะใช้ได้ตอนนี้ใช้ได้เครื่องเดียวนะคะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจเมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณนะคะ Thank you so much my friend for you support my May channel on the time and for you watching video my May channel. Thank you. Bye bye.